สวัสดีจ้า ช่องพังโมเม่ค่ะ โมเม่มาเล่นน้ำน้องพลอยจ้ะ มันนี้ดีใจบ่ได้ส่งเสียงร้องค่ะ ดีใจมากเลยแต่ไม่ส่งเสียงร้อง พาดแม่โมคืออิ่มแค่น้ำไม่ไม่บ่อาบน้ำมาอย่างดีเลยค่ะ บ่เอาบ่เอาลูกบ่เอา ไม่เอาไม่เอาอยู่กับน้องพลอย น้องพลอยก็ดีใจแต่เงียบไปเลยค่ะ ไม่มีส่งเสียงร้องกับต่อแม่โมเมเลย พอลือออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ ออกมาเมื่อตอนเที่ยง
ที่มันก็ขึ้นตัวตายแล้ววะ เอาอย่าง น้ำก็ไปหลังมูพอดี
พ่อใหญ่คุณเอายามให้ลูกสาวเจ้าเถอะแม่มึงสิย่างไปหากินอ้อยน้ำรถแล้วค่ะ
อ้อยมันก็
จะเดินไปกินอ้อยที่รถแล้วค่ะ
ที่น้ำเลยอ้อย ยกมาไหนเลย ไปหอห้องอ้อยไง อ้อยก็ละอ้อย อ้อย
แม่โมมีมาน้องพลอย
อ้อยที่เขาเพิ่นให้อันนั้น
เดินอย่างเดียวเลย
เพิ่นให้แก้ไฟ แก้ไฟไปตัดมากินน้ำกัน ดีแล้วเขาก็ได้เมื่อย
แย่งแม่โมกินอีกแล้วน้องพลอย
6 ไร่ 6 ไร่12,500อันนี้
เอามาอีกแน่
ที่ว่าเอาแค่ไร่เดียว ตอนนี้ไฟนี่เพราะว่าเขาจะหุ่นก่อน ไฟเดี๋ยวเพิ่นจะไฟตัดไม้กินน้ำ ไปนะ
ต่างคนก็ต่างไปแล้ว
เอาอะไร
มาเห็นกันแล้วไม่อยู่ด้วยกันเลย แม่โมมีกับน้องพลอย
ง่ายๆนะ เพราะว่าเขาถูกปลูกไม้
ย่างตลบไปตลบมาเลยน้องพลอย พอยังคุณเอามาแต่แม่น้องพลอยญาติกินเร็ว น้องพลอยญาติเมโม่เลย
เขาตั้งลำเขาไปเอาไอ้ท่าน สอบปัญญาเขา ปล่อยมันแก่ตัวนี้ ปล่อยตัวนี้งามปล่อยรถคันนี้
น้องพลอย หอบหนี้เมโม่อย่างเดียวเลย
ต่อสู้กันต่อแม่ คนนี้ก็เดี๋ยวก่อน หายไปแล้วแล้วก็มีครูเป็นมากเลย
ส่วนน้องพลอยก็ย่างวนไปวนมา ส่วนแม่โมเมก็ยืนนิ่งอย่างเดียวเลยค่ะ กินอย่างเดียว
ของตะปันนี่เราซื้อพระคุณแม่ไอ้200มาจากพัทยาเนี่ย
พี่น้อยน้องพลอยมีความสุขเนาะ อร่อยมากด้วยค่ะ ท้องโมเมใหญ่ขึ้นมากแล้วนะคะ
ว่า ตะปันเราใช้ไฟเราซื้อไว้ไหม
ก็เมโมกับบวม
โอ้ยคุณ
เดี๋ยวยุบเดี๋ยวบวมค่ะ พยายามพาเดินออกกำลังกายตลอดแต่ว่า เป็นอาการของช้างท้องค่ะ
เอาของเขาไปจอง 300
เดี๋ยวบวมเดี๋ยวหาย
ต้องไปดู
เพื่อนๆบอกว่าอาการช้างท้องจะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวบวมเดี๋ยวหาย
ที่เนี่ย เอา
อร่อยไหมแม่โม
แต่พวกเขาก็รู้เราก็เลิกไป
อ้าว อื้อออกแล้ว
แต่ว่าเขาไปออกที่นี่ ออกไป
ตอนกลางคืนพยายามสิถ่ายตอนโมมี่นอนแต่ว่า <laughs> โมมี่ก็หูซึกตัวก่อนค่ะ เขานอนระเวงมากตอนกลางคืน พยายามจะถ่ายตอนกลางคืนให้พ่อ FC แม่ FC ดู แต่โมเม ระวังตัวเองมากขึ้นค่ะ เขาระแวงตัวเองมากขึ้น ก็จะพยายามถ่ายให้ได้นะคะ น้องพลอยถ้าไม่มีแม่โมก็เดินไม่ค่อยเร็วนัก ถ้าแม่โมไปหา ชิดตัวแล้วเดิน ตลอดเลยค่ะ ดูเขาเดิน
ใช่อยากขาด แต่นอน ตัวที่สำคัญ
หาแม่มาหาน้องเร็วๆมาหาลูกพ่อเร็วๆล่ะโม มาพี่มาพี่มาพี่ มา หาน้องพลอยเร็ว หมดกินอีกแล้วพ่อใหญ่ อ้อยหมดอีกแล้ว สวัสดีค่ะขออ้อยก่อนเร็ว
ดีจ้าเร็ว
สวัสดีจ้าขออ้อยนะพ่อคุณเร็ว
ดีจ้าเร็วดีจ้าเร็ว
สวัสดีจ้า มั่งน้องพลอย
ที่ทำเราปล่อยไปให้เงินหนึ่ง แต่มืออื่นเขาเจ๋บอกที่เก็บเป็นมือ เกี่ยวกับข้อหนึ่ง
เอาไปกินกับน้องพลอยพุ่นน่ะ มึงเมโมไปหาเขาสิย่างดีกว่าเก่า ย่างเร็วกว่าเก่า
แน่ไอ้น้อง ถอย
น้องพลอยสิหยาดกินหมด <laughs> น้องพลอยจะแย่งกินหมดเลย มันข้อไปเดี๋ยวก็บวมเดี๋ยวก็ขึ้นเนาะ เดี๋ยวก็ยุบเดี๋ยวก็บวม
ถอย
ไปเล่นให้น้องพลอย ตอนแม่โมไม่ได้ไปใกล้ตอนแม่โมเข้าไปใกล้จะเป็นอย่างไร โมมาพี่ไปยังปุ่น คนละทางเร็ว
ไป
เดินตามพ่อคุณ
ไป หาน้องเร็ว ไปงานไปละงาน
มาพี่มาพี่มาพี่
โอ้ยเน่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 
อย่าไปอย่าไปกินหญ้าเพิ่น มาพี่โม
ย่างเท่านั้นน่ะ ถอยถอย เย้
เดี๋ยวแม่พายัง
ถอย ถอย ย่างก็3 โล
กลับมากลับมาหาน้องพลอยเร็ว พอพูดบอกให้หยุดหยุดตรงนั้นค่ะ แม่โม่ก็หยุดค่ะ
น้องมันกับย่างคนไปหาน้องถอย
หาพี่หาพี่มาหาลูกพลอยเร็วๆ เด็ดซอง อยู่ไก่แม่โม่ย่างเร็วขึ้นค่ะ แม่โมเดินตามน้องพลอยไปแล้ว ยินนะแม่โม่วะ จะเดินหนีแม่โมมาทำไม พ่อเล่นห่วงเป็นบ่ แม่โมละยืนนิ่งเลยเธอละย่างดีดีนอนน้องพลอย แม่โมเขายืนเฉยเลย น้องพลอยเดินวนไปวนมา โอ้ยตกหลุม <laughs> ตกหลุมเนาะ ห้อยตีนน้องพลอย แม่โมขั้นอย่างน้อขั้นขาบ่ค่ะ ไม่เอาไม่เอาน้องพลอย ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะพอ FC แม่ FC เขามาติดตามให้เมืองจนจบคลิปค่ะ ในบ่ดีขอโทษขออภัยน้ำเนยด้วยค่ะ ขอ FC แม่ FC ทุกๆท่านค่ะ น้องเมฆอะ ถ่ายเป็นคลิปค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe พังโมเม่ในด้วยค่ะ ขอกราบเข้ามาสวัสดีค่ะ